กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาเด้อว่าแม่น้องน้ำผิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็ได้มายืนอยู่หน้าห้านของน้องบิวดี้ยินดีต้อนรับเนาะโดยเด้อห้านของเบาเตียงสบายเพิ่นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็ ปีเมื่อวานนี่เนาะทางสาวบุญก็ได้เข้าไปทางวัดไอ้ ยังคงเพื่อนพี่น้องเอ้ยจำปาบอกว่าจำปา วัดจำปาทองบ่เนาะต้องถามบ่ทองมีอีกที่วัดในบึงบะวัดสร้างรถหั่นเนาะโดยพอดีทางสบุญได้เอาคลิปลงไปกับมีทั้งเอื้อยและอ้ายและกับพ่อตู้เพิ่นอยู่ทางอเมริกาเนาะเพิ่นก็ได้เห็นทางคลิปแล้วเพิ่นก็ได้ฝากเงินมา ให้ทางสบุญให้พี่น้องเอ้ย ได้มาซื้อเครื่องซื้อของไป มอบให้ทางวัดเนาะหรือว่าไปในทำบุญนะพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ได้ประกาศออกมาในคลิปเฮาก็เพิ่นก็บอกไอ้แพญาติโยมญาติพี่น้องเนาะเพิ่นว่ายังเหลือขาดอีกหลายอย่างพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางสบุญก็มีเงินอีก ส่วนหนึ่งเนาะก็จักสิได้เครื่องซำใดพ่อพี่น้องเอ้ยทางสบุญก็สิได้เบิ่งก่อนสิจัดแจงก่อนเนาะว่าเงินจำนวนที่สบุญมีนี่สิได้หยังแน่ไปซอยเพิ่นพอเป็นเบา วางที่ว่าเพิ่นใช้ในงานอยู่ในวัดนี่เนาะโดย แล้วก็ปลงศพเนี่ยพ่อเพิ่นนี่ก็ ใกล้ ใกล้นี่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าอยากได้เอาเก็บเอาไว้หลายมื้ออยู่แต่ว่า เพราะ มันบ่มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะเพิ่นก็ได้แบบว่า ได้สิได้วางเพลิงนี่มื้อวันอาทิตย์นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ว่าแผ่น้ำจิตน้ำใจคน ไม่ออกญาติโยมหยังเนาะหรือว่าอยากทำบุญทำศีลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้บอกว่า สามารถติดต่อมาทางช่องทางสบุญบ้านนาได้ หรือว่าทางทีมงานเฮาอะแหละทีมงานเฮาก็อาจสิมาทันอยู่พอวันอาทิตย์พุ่นเนาะเพิ่นวางเพลิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยไปวันนี้ทางเฮาก็ได้มาฮอดฮ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ไป โอ้ตัว ไม่กวาดไม่ถู นี่ก็มี ไม่ถูพื้นก็มี
แม่
<laughs> คือสิเงียบๆฮ้านเจ้าบ่นี่
เลยสบายดี
ฮะ
เงียบอยู่ป่ะเอ้ยไปบ่แล้วเนาะพี่น้อง
ไปใส่บด
ไปหาเที่ยวบ่แล้ว
อ๋อสั่งว่าวแท้
แม่
ไปหาเที่ยวบ่แหละ
หาเที่ยวว่าไม่ตู้เพิ่นอยากไปวัด
เออฮะนี่ไม่ด้วยเพิ่นไปใช้ก็
เพิ่นว่าอยากไปวัดมหาโศก บ้านนั้น น้องเห็นบ่คือลงเห็นเพิ่นห้องทางเพิ่นหั้นนะลงบ่
หลง บ่ หลงเห็น
เพิ่นอยากไป
โอ้วัดมหาโศก
แม่ที่มีพญานาคหลายๆนี่ได้กะ
อ๋อ
สถานที่งามๆหั่น
เฮาก็ยังบ่เคยไปจะเคยไปแล้วบ่จ๊ะ
บ่ยังบ่เคยกินนี่ไปตู้ชวนอยู่ไปบ่ไปบ่ทั้งแม่อ้วนทั้งอาเงินหยังชวน
ทำไปแล้วแม่นปิดห้านบ่
แม่นางปิ้นห่านก็เลยว่าบ่ไปหรอกไปเฮาไปยามใดก็ได้หั้นนะแต่รอบ่เตียงมาจังไปว่ะ
ในเพิ่น เดี๋ยวเรามีโอกาสว่างๆก่อนจึงได้ไปเนาะไปกราบไปไหว้เฮาก็ได้ยินชื่อยินเสียงเพิ่นก็
แม่น โดย ดังเติบได้เนาะแม่น
กำลังอยู่ได้เนาะ ดังเติบกว่าคนกำลังไปลายได้
คนไปหลายแต่ว่าเมื่อวานนี่สิหลาย
เป็นวันศีล
แม่มันศีลวันพระเด้แต่วันนี้อันบ่หลายปานใดทางแม่อ้วนว่ะ
บ่อ๋อ แม่นอยู่ โอ
ก็เลยแม่อ้วนน่ะพาไปนะ
้
แม่อ้วนเพิ่นจักเด้
แม่อ้วนเคยไปเด้เนาะ
แม่นเพิ่นไปกับลุงบุญตอน
คอยอยากได้เกี่ยวกับเครื่องครัวสบายเลย
เครื่องครัวกับทั้งนี้แล้วป่ะ
เครื่องครัวไอ้ สิไป ลงไอ้อยู่วัดนั่นแหละ
เครื่องครัวนี่สิเอาเป็นประเภทอันน้ำปลาน้ำตาลปิ้งนัว ยังสิบ่
เริ่มตั้งแต่ไอ้นี่แล้วได้นี่เป็นนัวแล้วได้นี่เอาถุงใหญ่เลยเด้อ
นัวเอาถุงหนึ่งเนาะ
เอาตัวแรกหันหนึ่งหัวแล้วก็ตัวใหญ่เตินหันหนึ่งซับกัน
ตัว ใหญ่
แล้วก็รสดีนี่หนึ่งนี่รสดีถุงใหญ่นี่
โอ้ย
โอเค
น้ำตาลนะบ่
แล้วก็น้ำตาลถุงใหญ่ถุงหนึ่ง โอเค แล้วก็
ยัง <laughs> น้ำมันนะบ่ปะ
น้ำมันเพิ่นก็ต้องใส่ทอดปูทอดปลาเนาะเพื่อเพิ่นเนาะอ่ะเอาอันใด
แม่น
ขวดตัวเซาหาก็ได้2 ขวด
เอากวดเนาะ
แม่น โอเค น้ำปลาแพ็คหนึ่งเท่าไรสบาย
เป็นแพ็คเลยบ่หรือเป็นขวดแพ็คบ่มีนะปะ
แม่นเป็น เด้ขึ้นที่ไหนหันคือมีอยู่
ปลาแรก ปลาแรกนะ จะบอกน้ำปลาหรือปลาแรกจะบอกน้ำปลาอะไรกิน
น้ำปลาบ่โอ้ให้น้ำปลาอันขายขวดเท่าไร
ปลาแรก น้ำปลานั่นขวดน้อยนั่น11แต่ขวดใหญ่นั่น22
เอาขวดใหญ่2แสดงว่าข่อยว่าผิดเนาะปลาแดกก็ได้เอาปลาแดกแพ็คหนึ่ง
แม่น ปลาแดกอันแพ็คหนึ่งนั่น95
เอาปลาแดกแพ็คหนึ่งเพราะว่าเพิ่นต้องใช้หลายตัวนี้
แม่นี่ว่าเพิ่นนั่นเนาะตำ
ตำมังหุงห้วย
ต้องมีเลยแบบตำมะฮุ่งนี่ น้ำซอสน้ำอันน้ำมันหอยได้ปะ
ไอเอาอันไว้นี่นะซอสมิกกี้นี่สบาย2 ขวด เพราะว่าย่านเพิ่นพัดข้าวพัดหยัง
เนาะ
แม่น
มันหอยได้แบบมักหมูมักหยังมอบ่
เอา
มักเนื้อมักหยัง
ขวดหนึ่งก็ได้เผื่อไว้
เกลือเด้
โอเค เกลือเกลือก็เอา
แจ็คทุง
ถุงเท่าไหร่
5,000 กีบ
ถุง5,000เอาจัก5 ถุง
5 ถุงเนาะ
เอา5 ถุง นี่ก็ได้ไป เป็นครัว น้ำปลาซีอิ๊ว ปลาแดก แล้วก็ น้ำมันเป็นนัว น้ำตาลรสดี เนาะ เฮียมาหมองโด่งพี่ก็ได้
เด้อ
เราจะได้มาเบิ่งว่าเครื่องเฮาเครื่องครัวนี่มัน ครบ
ตะกี้ตอนเจ้าเฮ็ดอะไรเจ้าเฮ็ดได้ยัง อยู่สวรรค์มันแพงดิ อยู่สวรรค์
เอ้า
กระตากะ
หู หูรุดเลย
<laughs> รู้
หมกพริกได้สบายขายโลเท่าไหร่
ไม่ตู้ว่าให้ขายโลละแสน
เอาหมกพริกโลนึง
พริกโลนึง
แล้วก็ผักเทียม เพราะว่าตำหุ่งขาดผักเทียมบ่ได้เด้
ได้ถุงไงครับ
เทียมนี่เบิดนี่เท่าไหร่นี่ โลเท่าไหร่ผักเทียม
เทียมน่ะยังบ่ได้ฮู้เลยบักเทียม
เอาอย่างละแสนแหละพริกกับกระเทียม เพราะว่า เจ้าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นขายโลเท่าไหร่
แม่นเพราะว่าอาม่าแบบคิดว่าอาม่าขายแบบว่าเพิ่นมาซื้อย่อยหยังเนาะ
อ๋อขายเป็นหัวน้อยบ่
แม่น
ใส่ชิงเจ้าบัด
จริงอยู่ใส่เด้บาดนี่
น้ำผิงมาย่อดินเบิดแล้วจ้ะ
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวละ
มันอย่าว่าโทษหลานหลานไอ้ที่
เออลำผิ พาบีเอ็มนะแม่นน่ะ
น้ำผิงอย่างน้อย
มุนเบิดแถวนี้ มอนแมนว่านเพิ่นมาว่านนี่เจิน
น้ำผิงดื้ออยู่แต่ดื้อคนละแบบ
กับเอ้ยกาย
น้ำผิงอะแบบสมมุติว่าเพิ่นไปนี่เพิ่นจับมาอยู่อันนึง แนวเพิ่นอันนั้นนะ โอ้อย่าลืมได้ขาดน้ำยาล้างจาน
พริกนี่ แม่น
ให้แม่ครัวเด้
กับอันนั้นเนาะฟองล่างเนาะ
แม่นแม่น ตัวนี้หันสำคัญได้ตัวนี้ น้ำยาล้างจานนี่
พริกนี่สิได้หลายกว่ากระเทียมอยู่ มันเบา
เอา ไปพอเฮาสำมันงบเฮามีก่อนเบื้องต้นเพิ่นก่อน ตัวนี้แหละสำคัญ
<coughs> โอ้ย
ยังบ่ฮอดซ้ำต้องสองถุงบ่ได้สบายนี่โลครึ่งเลย
ยังบ่ฮอดเนาะ มันยังเพิ่นมันบ่ตรงเลขหาหมุนไปทางไหนเฮ้ย
เออต้องหมุนมันอันเข็มมันแดงหาก่อน
แม่ตรงบ่เอ้า ไปบ่ตรงแล้วบ่
ได้แหละ มันจะครึ่งโลบ่ เอาใส่อีกถุงหนึงก็ได้
ใช่ตรงนั้นเนาะ
แม่นอีกถุงหนึงแล้วก็เจ้าก็ให้ฮอดให้มันใส่ขี้กัน ง่าย แต่ก็บ่ฮู้ว่าบัดนี้เท่าไหร่เทียมเนาะแต่ว่านั่นก็ยังสิได้เหมาบ่เลย
แม่น
นั่นแหละเอาขายฉันเจ้าเคยขายหัวละพันบ่
หัวละพัน
แสนหนึ่งแสนหนึ่งก็
ได้หัวบ่ ฮอดบ่
เออเพราะว่าวัดนั้นถุงนี่บ่ฮอดทำรอยหัว สิไปลงจับหน้าเจ้าของเด้อ
อืม
ใช้มือเลย
โอ้ย
ต้องเอาถุงยางสวมน้ำ พอแล้วไปจากวันขี่อันละสองถุงซ้อนกันนะ
มาตอนนี้ <coughs> โอ้ย ได้บ่พอดีเนาะ ตรงได้บ่
ดี โอเคได้ละ กระเทียมบัดนี้ ไข่ <laughs> นับ ไม่ค่านับหัวไข่
กระเทียมมัน แพงพอๆกันกับบักพริก2 โลครึ่งบ่
2 โลครึ่ง
2 โล 6 กรัมบ่
ถ้าเอาแสนนึงค่ะ ขาดบ่ได้ได้ตัวนี้ ตำหุ่งมุ้ยเทียมเนาะมันก็ ยากแหละแต่ว่าเฮาก็ ยังบ่มีหุ่งไปให้เพิ่นดอกแต่ว่าสิเอาตัวเครื่องครัวนี่แหละไปให้เพิ่นก่อน แต่ว่าใช้จำเป็น
ได้กำไรก็อยู่นี่เด้อ ขาดทุนก็อยู่นี่ยากไป
เคลียร์กันเองได้เจ้า
เยอะแล้วนะที่ว่าอะไร
มันน้อยเพราะ
ไปเนาะ
เลยโล
เดี๋ยวแถมให้
ทำบุญได้บ่
เลย <coughs> เอาแต่
รุ่นไหมค่ะ <laughs> เนยขาดอยู่เหมือนกันนี่
แม่
ปะ จะได้ เอาอันนั้นเลยสบายสไลด์2 ขวด
โอ้ย
ช่วยล้างจาน2 ขวดแล้วก็ฟอง คือ เอาอันแบบซองหน้าตัวพลอยเนี่ย ขายอันเท่าไหร่
อัน 2,000ตัวนี้
อัน 2,000 เอา
ตัวนี้อัน3
ตัวนั้นเด้
เอาตัวนี้มันเห็นบ่นี่ก็2
มันก็สอง
แต่ตัวเก่ามันยัง2อยู่นี่
นั่นเอาเบิดเลยตัวนั้น
นี่เนาะ
นั่นเอาเบิดเลย แล้วก็เอาตัวนี้อัน หาอันบ่10,000บ่ แม่น เอาตัวนั้นห้าแล้วก็ตัวนี้ห้า โอเค
ไปไรฮะ
ส่วนซองยังซองหน้าบ่เพิ่นเอิ้นตัวนี้
ไปปะไปป้าไปจ้ะ อ้าวแสบข้างหลังเลยนะ
โอเค แล้วก็
อะไร
สไลด์ซองขวดใหญ่เลย ขวดใหญ่ขวดเท่าไหร่
เศร้าใส่เราเบิ่งกันแล้ว22
สองเอา2 ขวด
แพ็คเราเป็นยังปะ
แพ็คนึงเท่าไหร่ เอาไปเลยก็ได้เป็นแพ็คแต่ยังไม่ได้แกะ ไปโอเคบัดนี้ ไล่ตัวนี้มันก็ได้สบาย
ตอนนี้อะไรมีคนบ่
แม่น <coughs> บาย งบข่อยเท่าไรแล้วข่อยก็มันเดือแล้วข่อยก็สิไปอันยังสิซื้อน้ำอยู่
เลย ต้องใช้โทรศัพท์สองเครื่องเนาะ
ฮะ
ต้องใช้โทรศัพท์สองเครื่องว่ะ
ไปส่งเครื่องเลย
แม่
มาตัว
<laughs> เอาเขาคูณเอาเลยจังว่าบวกให้กับตัวนี้หั้นนะ
อืม
นี่8,000
นั่นก็เข้าไปมันจะมีเส้น
สองอันนี้ 5,000เนาะ
มันสิต้องให้อยู่เข้ากลางนี้ในจังหวะเส้นนี้
แม่น
เกลือ
แล่นค่อยแล่นเข้าไปปุ๊บ
10 เป็น25
เหยียบอันข้างล่างเลยเหยียบอยู่เส้น
หาถุงเศร้าหาตัวอะไรจะคิดจะกระรูดไปทางพุทธ อืม
เพิ่นว่า
เออ
นี่100,000เนาะ
ตัวละคิดแล้วก็จับไป
คือว่าเขาว่าจะเข้าครับเข้าไปไม่ได้
มาคิดแสนหนึ่งเออก็จับไป
มันมีเส้น
มันจังบ่ลง
กระเทียม100,000
เลยเข้ามาปุ๊บเนาะ เอาเข้ามาว่าเจ้าแค่ทาง
น้ำปลาเป็น 44เนาะ
ก็นั่นแหละ
หึ
ตีนหน้านี่เหยียบ
สองสอง
ยัง14
44ว่ะแม่นบ่
เออกี่ว่าสองขวด14นะ
ว่า
ไปสิสั่งเบิ้นห่านนี่เนาะ
44
อันนี้ก็จะได้ไหมว่า
50สองขวดเนี่ย
แล่นเข้ามาเนาะแล้วก็
50,000ไปแล้ว
ตีหลังมันเหยียบอยู่อันตีตัวนี้นะตีหน้า
21,000
มันยังบ่เหยียบ ว่าสิถอย
35
แล้วก็สิเหยียบให้มันตรงกันนะแล้วว่าเอาออกไป
35
ว่าสิกลับเข้าไปแบบนี้แล้ว ใน2 ล้านนะสิ
65
ปกติก็ล้านห้าเนาะ
น้าแม่ผมได้ขายดี
ได้ขายนั่นจนจับ
30,000
เพื่อเป็นมักหมูมักหยังเนาะมักหมู
แม่น
แต่ว่าจริงแล้วข่อยเราเอาน้ำข่อยล้านแปด
นี่ 27บวก27
จบอยู่แล้วกันล้าน คน
95
95
เราก็เอาล้านแปดแล้ว
คูณ3 66 748,000
อันคิดอ่ะ
คิดแล้ว66,000
อ๋อ700,000
แม่น 748,000
อันนี้ ตัวนี้700,000ไอ้น้ำ50แพ็คลองดูค่ะ
น้ำ50แพ็คแพ็ค15คูณ50แพ็ค750,000ตัวนี้
อืม
คือถนนตัวนั้นเนาะ
มีเท่าไหร่น้ำเจ้านะ
จังหวะเลยค่ะเบิ่งนับเบิ่งไปนับน้ำบ่ด้วยเก็บในถุงก่อน
เก็บนี่คือถุงมันก็ได้จะไปน้ำแล้วก็เฮาก็สิได้รวมเลยเพราะว่ามันเหลือเท่าไหร่ก็สิได้เอาน้ำเจ้าเบิดเลยนะน้ำ เครื่องตัวเป็นขวดนะใส่น้ำกันตัวมันเป็นธงน่ะแยกต่างหาก
เอาซะก่อนนะ
เป็นแพ็คก่อน
มื้อนี้นั่น เอาเงินนั่นทายเขาอยู่ว่าข่อยว่าบ่ปิดห้านแล้วว่ะมันขาดกำไรข่อยว่ะดูว่ามันขาดแบบเงินไปหั้นนะ
อ่า อ่า
ได้ดอกล้าน2ล้านข่อยว่าแต่ว่าเออแม่อ้วนข่อยว่ามาลองเบิ่งเด้อถ้าเราบ่ได้ล้าน2ล้านนี่ เจ้าจัดการเราเด้อว่ะ
อืมจะมาเจ้าไร่ได้เพิ่นพนันยังค่ะ
จักข่อยยังบ่ได้พนันกับเรา
อืม มาเถอะมาวันนี้เจ้าก็บอกว่าเปิดเบิ่งคลิปเด้อเปิดเบิ่งคลิปแม่น้องน้ำพิงเลยวันนี้เถอะ
มา แม่น ก็ได้เด้บัดนี้เนาะ
คำเจ้าเจ้าปิดห้านนี่เจ้าบ่ได้น้ำข่อยเลยมื้อนี้เพราะว่าข่อยต้องไปมื้อนี้อะนะ โอ
ว่าปิดไปแล้วเราก็ไปยามใดก็ได้หั้นนะ
้ สะท้อนแสงมาทางพี่ เอานั่นขอแต่ว่าขออยู่ดีมีแห้งดอกทั้งทำบุญ
แม่น
คิดอยากทำก็ได้แต่บุญนะนี่เจ้าก็ได้บุญนี่
โดย
เพราะว่ายังข่อยเอาไปวัดได้นี่ มัน เฮาขายเครื่องไปวัดไปว่าแล้วก็จัดเครื่องจัดของแบบนี้หั่นก็ได้บุญแหละ
อยากไปได้เนาะ
บ่ได้ตอนนี้ อยากไปบ่
แม่น
บ่ได้มื้อวันใดเพิ่นปลงศพเพิ่นก็ได้มื้อวันที่
สิทันอยู่บ่
ฮะ
ทันพอต้องอยู่ลงมาอยู่บ่
วันอาทิตย์ได้ทันบ่
แจกเครื่องเบิด
บ่พริกใส่กับเกลือก็ได้สบายใจเสียถุงนึงอยู่บ่อย่ามามันเต็มโพด
เต็มเนาะ ลงมาทันถ้าอยู่ว่ายันแจกเครื่องเบิดก็ยันเพิ่นบ่ลงมานะ
เพิ่นสิไปเป็นอาทิตย์พุ่นบ่
เห็นว่า
เพิ่นก็หา
ก็คือเพิ่นว่าในคลิปนั่นแหละเนาะว่าเครื่องเบิดก็ได้งอนกลับมาจังซี่นะ ถ้าเครื่องเบิดก็พุ่นละไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
ตัวนี้หัน700,000ปลายบ่
748,000
48,000
แม่น
ไปโอเคพามาตรงนี้ ได้แหละ <coughs> ไปเบิ่งน้ำก่อนก็ได้ปะ
ไปนับน้ำก่อนเนาะ
ไป เบิ่งน้ำก่อนบาย โอ้ทางเฮียเพิ่นมาอย่างเด้นี่
โอ้ยมาไถนาให้เพิ่น
<laughs> สบายดีเด้อสะท้อนแสงนี่ ถ้าได้บัตรเนี่ย
มาไถนาน่ะว่ะ
โอ้
มื้อนี้สิเอาไปให้มันนี้
ไป นำดูหันเบิดนี่เท่าไรนี่ มายืนฟังนี่
พออยู่บ่
หืม
ว่าแล้ว
พออยู่บ่
ถึงแล้ว
มันเงินเฮาได้สิพออยู่บ่
เอา ให้ลุงขึ้นบ่เอาลุงขึ้นเลย
เดี๋ยวจะขึ้นไปเลี้ยงอ่ะ
จากนั้นเนาะถามว่าพ่ออยู่ว่าคิดว่าถามน้ำเนาะนะ น้ำพรมเด้อแม่ค่ะจับขึ้นก็
อะไรจะขึ้นไปเลี้ยงเนี่ยจะนับอ่ะ
ว่าได้ให้ลุงไปเลี้ยง
ลูกนับก็ได้
ไม่จะนับ
เพิ่นว่าสิปิดห้านได้หมดนี่ทำปิดห้านว่าเจ้าผิดพลาดบ่ได้เงินแล้วอ่ะ
อะไรจะว่านะ
ปิดห้านนี่ถือว่าพลาดแล้วเนาะ
บุญใส่ยังหลายอยู่
<laughs> ยังมีบุญร่วมกันอยู่
เอาผมว่า
ผมอยู่ผู้เดียวปิดห้านบ่
แม่น
บ่เพิ่นว่าปิดห้านไปทำบุญ
ไปเอ้ย
อ๋อน้องบิวกับนั่นว่าน้องบิวก็ไปบ่
แม่นไปวัดมหาโศกเพิ่นน่ะ
โอ้ เราก็มีโอกาสไปเล่นเนาะ
ไปไหว้ไปหยังเพิ่นเนาะ
ในมีโอกาสก็
แม่
มาในใจกัน
ผสมกัน
นะ ไปขึ้นไปจ้าเด้อต้องมีเจ้าวันนี้
เอานี่หายกวดหนึ่ง
ฮะ <laughs> เอาชิบหายไปใช้ขวดหนึ่งแล้วเนาะ ทั้งเบิดข่อยว่าเอา50แพ็คจะให้นับเบิ่งดูหาเหาะถ้าว่ามันเดือลำแพ็คก็สิเมาเบิดเลย
มันบ่ได้บ่
ฮะ
บ่ได้บ่
ว่าให้ว่าให้
จังว่านะ
อันนี้เดี๋ยวทำเป็น
แต่น้องตีบมานี่ตู้บอกคืออะไรขึ้น
ประตูก็ไม่ตู้เราขี่รถวิโก้คอยาวมา
ตู้ประตูมาแล้ว
อืม
ครบแล้วนั่น
แล้วจักแพ็คได้บ่ตรงนี้
ยังเดี๋ยวเลี้ยงมึงแล้วก็จังนับ
อ๋อ เราจะไปนับทีละสองบ่
2 4 6 8 10 12 14 16 8 3 2 4 4 24
24 28 24แล้วก็26เหรอ
เดี๋ยว
เอาใส่ชองแพ็คแล้วว่าชอบแปดเหรอ
อะไรง่วงแล้วปั๊มกัดก้นง่วง
แปลว่าจะแปดเราจะเพิ่มอีกนิดนึง
โอ้ แม่นว่าไม่เอาเสียเปรียบจ้ะ ไป เอาอีก
อีก10 นาทีนะให้เอาอีกแปดคนนี้
อีก 8แพ็คพอดี50 จ้ะ วันนี้มาต้องมีแบบกินยาแบบว่าที่ลึงที่ดิ่งแน่นับพิษๆจะถือเยอะพอดี
สี่
บ่สบายกินยามัน
เป็นหวัดดิ
นอนมาแบบฝนตกมาเลยนะก็เลย
โอเคเนาะ
คนนั่นเนี่ย
50หรอ
50พอดีบ่50แพ็คบ่ยังเหลืออีกจักแพ็คกันสบาย
1 2 3 4
มันยังหลายแผ่นนะเป็นเก้าแพ็คจะ
5 6 7 8 9 10 11
50
2 3 4 15
จะสะท้อนแสงมืดเนาะ
16
2 4 16 8
17 18
9
19
2 4 6
20 21 22 23 24 25 26
40
อีกสัก6แพ็ค ถ้าว่าเพิ่มอีกเท่าไหร่
2 44 46
ว่าเอาเบิดเลย
50กันนะ
50
50
50แพ็คตัวที่เอาขึ้น จะไว้ไล่
อัน แพ็ค15เนาะคูณ
แมน
26เป็น390,000ตัว
390,000ใส่ตัวนั้น
750,000 1,140,000
เอาเบิดเลย
มาเลยบ่
แมนเอาเบิดเลยก็ได้ พอมาประตูแล้วตกใจนะ
อืม
น้ำไม่ใช่ว่าเนาะ
เออเราบ่ตกใจเลยยันสบายโทรบอกเราชื่อมาเลยแบบว่า
เออ
เรายันชื่อบ่ได้ดอกมื้อนี้เพราะว่าสั่งเราสิมาแหละ
หลายคนไปมั้
บ่เราสิซื้อเครื่องมาอีกนะ
อ๋อ
โอ้
แวะ
ซื้อขนมค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ขาดน้ำนี่สำคัญได้ว่าคนที่มางานมาหยังก็บ่
เออ
น้ำก็ขาดเพิ่นน่ะเนาะว่าทำไมเนาะหลักๆนี่ก็
น้ำกินก็ขาด
น้ำกินก็ขาดแล้วก็ เครื่อง
ขาดหลายอย่างเนาะ
ในครัวในหยังนั่นก็เรียกว่าขาดหลายอย่างเพิ่นน่ะ
แบบว่าขาดวัตถุ
วัดใหญ่บ่
นั่น
วัดหันบ่ใหญ่ปานใด
วัดเพิ่นก็ บ่ได้ใหญ่หรอกวัดเพิ่นนั่นอยู่
แต่กำลังสร้างเนาะ
แม่
สร้างมันพญานาคมันหยังก็สร้างอยู่
พญานาคก็สองตัวพวกใหญ่เพิ่นสร้าง
อยู่ที่มันดาบึงเว้ยบึงวะเลย
กำลังสิลอยลงบึงบ้า
ไม่ดู
รวมบ่ได้70ปลายแพ็คบ่
แม่ไอ้ที่เท่าไหร่ก็
26
26เออ
26ใส่50กะ 76 76แพ็ค
70 76
โอเค เอาเครื่องครัวมาเลยสบายวันนี้
พอดีได้นะ สั้นที่พุ่นฮะ
เครื่องครัวมานี่เลย
กลัวเลยบ่
ไหนว่าท้องมีจัดขึ้นนี่เลย เครื่องครัว
มีอย่าง
มีเครื่องครัวน้ำปูน้ำปลาเกลือเป็นนัว
อ๋อเครื่องครัวก็ นั่นคือได้ก็ แล้วจ้างกันได้ก็ได้
ป้าเติเกือบเต็มกระบะเลยเนาะ76แพ็ค
ลง
หายปะ
ไปละไปละ
อันนี้ปะ นั่นน่ะปะโอ้
3 ถุง
อันนี้คือทางเอื้อยเพิ่นนี่ระบุให้มาซื้อซอยน้องบิวเลยเด้อ
โอ
ซอยอาหารบ่เตียงเลยเด้อสบุญเด้อเพิ่นนะคือว่าถ้าว่าบ่มาวันมื้อนี้บ่เห็นสบายก็สิได้ไปซื้อหม่องใหม่ได้ถึงเอื้อยเพิ่นระบุกะ
้ แม่ พลาดได้เนาะ
ไม่พลาดเลย
ขาดเลยเนาะ
เบิดแล้วบ่
มันมี
ไปแล้วไปแล้ว
เบิ่งดูซะบ่ทางนี้เดี๋ยวกันเนาะ
โอ
อ่ะเดี๋ยวเจ้าอัน
้
รวมยอดเท่าไรสบายบัดนี้
อันเมื่อกี้นี่1,140,000เนาะบวกใจอัน700,000เอ้ยไม่เนาะ748,000
โดย
ออกคักเลย
อ๋อคักเลย
บ่เพราะว่าค้างมาอยู่เด้ เครื่องครัวนั่น700,000ปลาย
เครื่องครัว700,000ปลาย น้ำด้านปลายเนาะ
แม่น แม่นเด้อ748,000
ให้แม่ค้าไล่ก่อนแม่ค้าอยู่คนเดียวบ่นี้สมมุติว่ามีคนมาซื้อนี่เราให้สต็อกก่อนเราวะบ่ต้องเข้ายืนท่าก่อนเลยแป๊บนึงเหรอ
แม่ ป้าตาคุณ
ฮะ
เด็ก
อะไรวะปลาเจ้า
ลุง เลขนะคืองาม
เออ
มายัง1 188 188 8 3ตัว
8888 เลย
เออ
1,888,000
88,000
แม่
อ๋อเด็กสิออกงวดนี้
เอาเป็นอัน
ลดลงมาเป็นแปดหน้าเลยใช่ไหม
เอาเป็นเก้าจะงามเนาะ
เออ
เพิ่มอีก1,000เป็นก็อัน
เก้าเก้าอ๋ออ่ะนี่1
แม่นเป็น
ล้าน
เลย
ก็จะได้ให้เจ้าอีกเพิ่ม 2 3 4 5 6 7 8 9เห็นป่ะ
โดย
โดย
เอาเงินทอนให้ก่อนเนาะ
อ่ะไม่ได้จังทอนก็ได้เดี๋ยวขอบคุณทั้งเอื้อยเพิ่นก่อนเดี๋ยวสิฟังเสียงเอื้อยเพิ่นที่ เพิ่นอัดมาบอกเนาะเขาต้องมีเนาะ โดยเครื่องของที่ทางเฮามาซื้อในมื้อนี้เนาะตกอยู่ล้านปลายเกือบ2 ล้านเนาะ
โดย
ก็เป็นชื่อรายชื่อผู้ใหญ่เพิ่นที่เพิ่นได้อัดข้อความเสียงมาให้ก็มีอยู่3ท่าน เดี๋ยวทางสบุญก็สิได้ขออนุญาตเปิด ข้อความเสียงให้ทั้งเอื้อยเพิ่นฟังนำกันเลยก็สิมาให้ทั้งน้องสาวเพิ่นขอบคุญขอบคุณเอื้อยเพิ่น
โดย
โดย
หยัง
อ่ะ
ฮัลโหลล่ะอันน่ะเอ้ยชื่อเอ้ยนางบุญประสงค์เคนสี อีพอชื่อพอเพียงเคนสีแล้วก็อ้ายชื่อสังปทุมมีเด้อ
พอเพียงเพียงสี สั่งปทุมมี
โดย ว่าไงเอื้อยนางแล้วก็พ่อเพียงเนาะแล้วก็อ้ายสัง
นะ แม่นไอ้สั่ง
อยู่ทางอเมริกาเพราะว่า
เออ
อันเอื้อยนางกับอ้ายสังนี่ผัวเมียแล้วก็พ่อเพียงนี่เป็นพ่อตู้แล้วก็เป็นพ่อของเอื้อยเพิ่น
อ๋อ เป็นพ่อของเอื้อยเพิ่นนี่เนาะ
เพิ่นก็อยากทำบุญแล้วก็ทั้งพ่อกับเอื้อยเพิ่นหันอยากให้มาซื้อซอยทั้งบ่เตียงเพิ่นเด้อเพิ่นนะ
โดยเนาะ
อ๋อ
โดย
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ
โดยฮะนี่ให้ทั้งสบายขอบคุญขอบคุณเพิ่นเด้อที่เพิ่นให้มาซื้อซอยเนาะ
โดยเนาะ
โดย
ขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยนางเนาะได้กะอ้ายหยังอ้ายเพียง
บ่แม่นพ่อ
แม่นพอ
เนาะพอ
เพียงพ่อ
เพียง
เพียงแล้วก็
กับอ้ายสัง
พอเพียงอ้ายสังเนาะโดย
ไอ้สั่ง
โดย
พร้อมด้วยครอบครัวของเพิ่นขอให้เพิ่นอยู่มีแต่ความสุขความเจริญขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำรวยต่อไปเด้อเนาะนอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนทั้งครอบครัวของเอื้อยเนาะโดยขอบคุญขอบคุณหลายๆที่มาอุดหนุนในห้างน้องมิวดี้มื้อนี้เนาะโดยทั้งขอบบุญทั้งอันป้าพิงได้กะลุงทองมีนำมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
เออ
โดยที่เพิ่นเป็นสะพานบุญให้ทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย แม่น
โดยเฮาก็เว้าคือกะ
ทางเฮาก็ขอบคุญขอบคุณทั้งเอื้อย
โดย
แด่กะอ้ายเนาะแล้วก็ทั้งพ่อตู้ขอให้ทั้งสามท่านมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อสิทำธุรกิจหยังก็ขอให้ราบรื่น
รุ่งเรืองไปเนาะ
โดยสิขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อบุญส่วนที่ครั้งนี้ก็ขอให้กลับคืนหาเอื้อยและอ้ายและก็พ่อตู้ขอให้กลับคืนหาร้อยเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยเนาะโดยป้าสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ทางศูนย์ก็จะได้มา
โดย
นำของสิ่งนี้ไปวัดพุ่นแหละเนาะวัดจำปาบอกว่าตรงนี้จำ
แม่น จำ ดวงจำปา
ดวงจำปา
แม่น
อยู่บึงวะเนาะ
บึงวะ
โดย
บ้านบึงวะ
บ้านบึงวะบ้านสร้างรถสร้างแอร์
แม่น แม่น
โดย
โดย
ผู้คนฮู้ดีเนาะสร้างรถสร้างแอร์
แม่น FC ก็คือสิฮู้ดีเพิ่นนี่ก็เป็นช่างที่ว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานที่เฮาช่วยเหลือทั่วไปเพิ่นก็เฮ็ดทุกหลังอยู่แถวเขตเมืองสะหวันนะเขตเนาะ
แม่น แม่น แม่นไกลแถวไกลสอนนี่ก็แม่นเพิ่นเบิด
โดย นี่ก็ที่ว่าเฮาฮู้อันว่าไอ้ข่าวที่ว่ายาพ่อเพิ่นมรณภาพนี่ก็ฮู้จากไอ้รถเพิ่นได้โทรหาความช่วยเหลือเ
เพิ่นโทรบอก
โดยเสียดายแต่ว่าทีมงานเพิ่นไปเหนือเบิด
พราะว่าทางวัดเพิ่นน่ะ
บ่อยู่แม่นเพิ่น
เนาะ
แม่น
ถ้าไปนี่คือสิป้า
ก็ขึ้นเหนือเบิดทีมงานก็
นี่แหละรอถ้าทีมงานมาเขามาทันกับมื้อวันอาทิตย์เนาะเพิ่นในวางเพิ่นวันที่ 17
วันที่ 17แม่น คือ
โดย
โดยกะฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้า
เป็น
โดยฝากติดตามเนาะ
มีผู้ใหญ่ท่านใดที่ยังอยากทำบุญอีกก็สามารถติดต่อมาทางช่องทางสบุญบรรณาได้เนาะทางสบุญก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อโดย
ยังขาดหลายอย่างเนาะเพิ่นก็เนาะมีหยังแหละไอ้หอพระเมรุ
แม่ยังขาดหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
หอพระเมรุก็ยังขาด
ไปเบิ่งน้ำกันที่สบุญจะเอาของไปมอบให้นี่เพิ่นก็สิได้ถามเพิ่นอีกว่าเพิ่นขาด
ขาดเรือยังแน่เนาะ
ขาดหยังอีกแม่น
แม่นที่แน่ๆนี่คือหอพระเมรุเนาะก็ยังขาด
หอพระเมรุ ขาดแน่ๆแหละตัวนี้
ไอ้โรงเอิ้นโรงศพหรือว่าโรงหีบเลยเนาะก็ยังบ่ได้จ่าย
แม่น แม่นแม่น ยังบ่ได้จ่าย
ตัวนั้น10 ล้านแล้วก็อันถ้าว่าเป็นชุดเลยนี่18ล้าน
แม่น
โอ้
ก็ยังบ่มีเจ้าภาพ
ทั้งพระเมรุอย่างเลย
ยังบ่มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธารับ
โดย ทั้งอัน ที่ผู้อันเพิ่นได้เสียไปแล้วนี่ครอบครัวเพิ่นก็อยู่ในบ้านนั่นบ่
ครอบครัวเพิ่นนี่บ่ฮู้แต่ว่าเป็นพี่น้องเพิ่นนั้นอยู่ในบ้านนั่นเนาะ
อยู่ในบ้านนั่น
โอ้โดยแบบครอบครัวเพิ่นก็คือสิบ่มีปานใดมั้งเนาะ
แม่น ก็อันตามที่เห็นนี่อันใดผู้เพิ่นเป็นพี่น้องก็เพิ่นก็บ่มีเนาะ
ก็ แม่น
อืมโดย
เพิ่นทางเพิ่นเว้าก็ว่าบ่มีเป็นพี่น้องก็บ่ค่อยมีปานใดดอก
แม่น แม่น ภาษาโอเคสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็สิได้ขอจบคลิปอยู่นี่เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่รับส้มอยู่อีกไปวัดพุ่นแหละเนาะ
โดย
ในวัดดวงจำปาเนาะ
โดยสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อขอกล่าวว่า
โดย สบายด
สบายดีสบายดีโดย
ี